สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe นะครับ บรรยากาศดีๆ เครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ วันนี้ผมมาในบรรยากาศแดดส่องอีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่าจะสนุกมากนะครับ รอบเช้าๆก่อนเข้างานกันนะฮะ ติดใจบรรยากาศช่วงเช้าร้านพี่อ้อยแล้ว แวะมาป่วนร้านพี่อ้อยซะหน่อย อันนี้สวัสดีครับพี่อ้อย
สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ
ฟังเสียงนกจิบกาแฟนะครับ <laughs> ตอนเช้าๆนกนี้ก็เป็นนกตามต้นไม้แถวร้านพี่อ้อยนะครับ
รู้สึกแปลกๆไหมคะ
<laughs> รู้สึกแปลกๆอารมณ์แบบ
พี่ก๊อฟรู้สึกแปลก
อารมณ์แบบเหมือนเหมือน ภาคใต้เขากินชาไหมพี่อ้อย จิบชาดูนก
ๆแม่พี่ก๊อฟตอนตื่นเช้ารู้สึกแปลกๆไหม
<laughs> ดีดใช่ไหม วันนี้ผมนอนมาเต็มไงพี่อ้อย เออนอนแต่หัวค่ำไง ถ้าวันไหนนอนดึกๆนี้มาถ่ายพี่อ้อยจะเหงา
เช้าๆนี่แหละค่ะอากาศดี
แก้วนี้คืออะไรพี่อ้อย
โอเลี้ยงยกล้อจ้า
อ๋อโอเลี้ยงยกล้อวันนี้เราเปิดกล้องด้วยเมนู ของดำเลยนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ
อันนี้ลูกค้าประจำโอเลี้ยงร้านพี่อ้อย
อืม นี่ยกล้อ ขาดไม่ได้เลยนมนะ อีกแล้วนะพี่อ้อยแก้วสกรีนพี่อ้อยหายวับไปเลย
ใช่ค่ะ
ดำมิดเลยนะครับ ลูกค้าต้องกินให้หมดนะครับถึงจะเห็นลายสกรีนจากแก้ว <laughs> เสร็จแล้วแก้วแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านพี่อ้อยกันเลยว่า มีอะไรบ้างนะครับ นี่ร้านพี่อ้อย อันนี้ก็จะจัดประมาณนี้นะครับ ร้านพี่อ้อยมีบริการจัดส่งฟู้ดแพนด้านะครับ สั่งซื้อผ่านแอปได้เลยนะครับ นี่ ป้ายเมนูร้านพี่อ้อยเนี่ยจะมีสองด้านนะครับ ยืนอยู่ตรงไหน ยืนอ่านได้เลย แล้วก็มีด้านล่างให้ด้วยนะครับ ร้าน CoffeeChaCafe ร้านเมื่อนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์เปิดโล่งนะครับ ลูกค้าได้มายืนรอเนี่ย ยืนดูพี่อ้อยชงกันเพลินเลยนะฮะ ร้านพี่อ้อยนี่ก็สามารถโทรสั่ง หรือจะเป็น ไลน์แอดมาสั่งก็มีนะครับ โทรสั่งจองไว้
อุ้ยเนี่ย
อืม อะไรพี่อ้อย
ช้อนหลุด ช้อนหลุดมือ เอ้าดิ่นคือพันกันกับสอง
ช้อนหลุยมือ
ช้อนหลุดมือ
คลิปเมื่อวาน มีหลายท่านทักเลยว่าคลิปสั้นไปนะพี่อ้อย
ตากล้องขี้เกียจ
<laughs> ผมรีบผมมาแบบรีบๆด้วยไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจัดให้เต็มๆยาวๆแบบชมแบบ อิ่มหนำสำราญกันไปเลยนะ
มาสายก็ร้อนเนาะร้อนก็ถ่ายได้น้อย เมื่อวานตากล้องยืนร้อนขาร้อนหลัง
มีคอมเมนต์บอกว่าอย่างนี้ด้วยนะพี่อ้อยบอกว่า เวลาดูช่องพี่อ้อยแล้วต้องหาเครื่องดื่มมานั่งด้วยนะ <laughs> จะจะได้ไม่หิวดูไปก็กินไปอะไรประมาณนี้นะครับ
กาแฟกับโอวัลตินนะจ๊ะ โอวัลตินเดี๋ยวลูกค้าเอาแก้วมาใส่
ครับ อันนั้นเป็นเนสกาแฟใช่ไหมพี่อ้อยด้านนู้นที่ส่งเสร็จ
ใช่ค่ะ ชงค่ะ
ชงเสร็จ โอวัลติน จริงๆผมเคยฝึกทำเมนูโอวัลตินพี่อ้อยนะ ทุกคน อยากจะบอกว่า ชงเหมือนกันกับพี่อ้อยเป๊ะๆเลยนะครับแต่ไม่อร่อยเหมือนพี่อ้อยนะครับ พี่อ้อยบอกว่ามันอยู่ที่น้ำหนักมือด้วยนะครับข้อสำคัญเลยโอ้โหรายละเอียดเยอะจริง
เดียว โอวัลตินนี้เดี๋ยวลูกค้าเอาแก้วมาใส่เลย
ๆอ๋อ
แก้วเลย
ลูกค้า สะดวก ชอบใส่แก้วตัวเองใช่ไหม น่าน่าจะเป็นแก้วเก็บความเย็นนะส่วนมากที่ผมเห็นนะครับ ลูกค้าที่เอาแก้วมาใส่เอง ดีอย่างนะพี่อ้อยเครื่องดื่มจะได้อยู่นานๆถ้าเป็นแก้วเก็บความเย็น
ใช่ค่ะ แก้วอะไรนะแก้วเยติ
อืม
ใช่ไหม
พี่อ้อยทำไมไม่เอามาตั้งขายหน้าร้านเลย
โอ้ยมันหมดยุคพี่อ้อยว่ามันใกล้หมดยุคแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นอะบูมนะตอนนั้นแบบ
อืม
เนาะแทบจะโอ้โหหาซื้อกันจ้าละวัน
แล้ว แล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
อืมใช้ได้นานนะครับแก้วแบบนี้นะครับ ว่าแล้วผมหามาขายด้วยก่อนนะทั้งถ่ายทั้งขาย
คนเขามีหมดแล้วพี่บอก
ครับ
คนเขามีหมดแล้ว
ตลกไหมคิดว่าแบบ
หาซื้อง่ายนะ
ทั้งมาถ่ายพี่อ้อยทั้งหามาขายนะร้านพี่อ้อย
ตอนนั้นเขาขายแบบกันสองสามร้อยเลยเนาะ
อืมใช่ใช่
ตอนนี้โอ้ย
ในห้างผมเห็นขายสามสี่ร้อยเลยนะครับ
ตอนนี้ราคาหลักสิบค่ะ ราคาเก้าสิบเก้าอย่างนี้
อืมโอ้เป็นโอกาสอันดีเลยผมชอบของถูก
ยังไม่มีเหรอคะ
ยังผมยังไม่มี อันนี้พี่อ้อยน่าจะกันไว้รอนะครับอันนี้ เป็นชา ชาเย็นชาไทยแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
นี่ ดูสีตอนยังไม่ ไม่ชงครับสี เข้มๆเลยนะ
รอลูกค้ามารับนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าเอาแก้วมาใส่
พี่อ้อยจะเริ่มกรองชาไว้รอนะครับเป็นโถๆเลยนะ ชานี้ก็เป็นสูตรผสมจากทางร้านพี่อ้อยเองนะครับ พี่อ้อยคิดค้นสูตรชานี้ขึ้นเองแล้วก็มีสีที่สวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมนะ หางแก้วมาแล้ว อืมผมแพ้สีเหลืองมากเลยสีเหลืองสวยนะครับอ่างแก้ว ไม่ได้เห็นพี่อ้อยกองชานานแล้วพี่อ้อย
ร้อนเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> เดิม แต่พี่อ้อยขึ้นไปเติมน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนเครื่องนี้ไม่พอ อื้อหือ กลิ่นหอมละมุนมากเลยครับพี่อ้อย ดูไอความร้อนขึ้น โอ้หอมกลิ่นกาแฟในกาแฟจริงๆ ตอนเช้าเนี่ยโอ้โห ในกาแฟ เมนูเย็นเนี่ยพี่อ้อยจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าเป็นกาแฟสดพี่อ้อยจะเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทนะครับ ร้านพี่อ้อยก็จะมี ท็อปปิ้งเสริมเช่นโอริโอปีโป้ คอนเฟกอะไรประมาณนี้ก็ใส่เพิ่มได้นะครับ บวกเพิ่ม ห้า บาท ถ้าไม่จุใจก็ สิบ บาทได้แล้วครับ แล้วเนสกาแฟ
ในกาแฟเย็นนะคะ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
อันนี้เป็นแก้วจาก พี่คนส่งน้ำแข็งนะครับ
เดี๋ยวอยาก
<laughs> เห็นพี่อ้อยชงแล้วอดไม่ไหวนะครับ แกบอกว่าแกโดนกลิ่นหอมกาแฟของเนสกาแฟ ที่บอกนะครับ ร้านพี่อ้อยนี้จะ ใช้สองบริษัทนะครับในการส่ง น้ำแข็งนะครับ เผื่อแบบบริษัทไหนมาช้าก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งซ้อนไว้ครับ กันพลาดด้วยว่าลูกค้าก็จะเข้าช่วงแต่เช้าๆเลยนะครับ บางวันก็จัดร้านไม่ทันเสร็จดีก็จะมีลูกค้าเข้าแล้ว ชงเรื่อยๆของแกนะครับ แก้วต่อแก้วไปเลย
เจระหว่างวางนี้มั้ย
อ้าว
อ่านี่ก็กาแฟ ค่าน้ำแข็งมาเออผมจะได้ไม่งง <laughs> ยิ่งหัวทื่อๆอยู่
หอมกาแฟสด
ลาเต้เย็นหอมๆนะคะ เป็นชากาแฟสดแบบอ่อนสุดแนะนำลาเต้นะคะ
บางทีลูกค้าร้านพี่อ้อยก็จะ ไม่ทราบนะครับ แต่อยากลองพี่อ้อยก็จะแนะนำเป็นอ่อนสุดก่อนนะครับ
สามสิบบาทจ้า
ก็คือลาเต้ ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยก็คือเป็นแข็งสุดเลยนะครับ รสชาติเข้มสุด อเมริกาโน่นี่ยิ่งหนักเลยนะครับ
ขาดแล้วว่า <laughs> คุณค่ะอ่อนแห้ง น้ำผืนบ้านยังห่อนเบิดเลยค่ะหมู่บ้านเนี่ย
อันนี้เป็นออเดอร์โทรสั่งนะครับ ออเดอร์นี้ ขี้เกียจรอคิวนะครับ <laughs> ก็เลยโทรมาสั่งไว้ มาถึงแล้วก็จะรับเลยนะครับ ลูกค้าจะได้สะดวกสบายนะครับ มีแอบแซวลูกค้าพี่อ้อยด้วย
มันร้อนด้วยนะคะ ร้อนลูกค้าก็โทรมาสั่งก่อน
เนาะนะฮะ
ชอบมะนาวตัวเองจัง
อากาศร้อนๆนี่เมนูชามะนาวนี่ขายดีนะครับ
จวดใช่ไหมคะ
จวด <laughs> ดูน้ำมะนาวแบบเยอะเลยนะ มีนะครับคนที่อยากได้มะนาว พี่อ้อยก็แบ่งให้นะครับ
บีบไปน้ำลายแตก
<laughs>
บีบไปน้ำลายแตกไปเลยตอนนี้
จริงๆผมก็มาขอพี่อ้อยใส่ส้มตำด้วยแหละ สักลูกสองลูก <laughs> แซ่บๆ
ชามะนาว
เมื่อวานผมดู ช่อง YouTube เขากินต้มเส้นนะพี่อ้อยต้มเส้นหลังโรงเรียน
ค่ะ จ้ะ
คอนเทนต์เขาอะ
อืม
ดูไปดูมา
อยากกิน
อยากกินโอ้โหยุ่งต้องแบบ ไปซื้อต้มเส้นอยู่ ตลาดช่วงเย็นด้วยนะครับ ทีนี้ไปเห็นไปเห็นเอ่อตีนไก่เขาต้มไว้ก็เลยไปขอไปถามเขาดูว่า ขายไหมเฉพาะอันนี้เขาอ๋อขายอยู่เขาบอกว่าเขาเรียกว่าซูเปอร์ต้มซูเปอร์ถุงละสี่สิบบาท
เป็นภาระแม่ค้าอีกแล้ว
<laughs> แม่ค้าที่ร้านก็เลยต้องแยกแบบ ตักเอาเฉพาะตีนไก่ให้ แต่แม่ค้าเข้าใจดีนะเขาตักให้อยู่นะ ก็เลยอิ่มหนำสำราญกันไปดูทีไรผมหิวตามทุกทีเลย
ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บเนาะ
<laughs> ใช่
ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอร่อยนะ
ต้มเส้นนี้อร่อยนะเป็นเป็นอาหารเบา เบาท้องเราดีด้วย
นี่เป็นราคาโทรศัพท์นะจ๊ะ
โอ้ชาเขียว
หอม หอม
พี่อ้อยกองเสร็จตะกี้เลยนะครับชาเขียวเนี่ย
ทำอีกแล้วทำเองหอมเอง
มีลูกค้าทาง YouTube นะครับตามมากินร้านพี่อ้อยด้วยนะพี่อ้อยพูดให้ฟังนะครับ
คุณมากนะคะ
<laughs> ผ่านแวะไปแวะมาเส้นขอนแก่นนะครับร้านพี่อ้อยจะอยู่จังหวัดขอนแก่นอยู่อำเภอกระนวนนะครับ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ากันเลยเอ้ยไม่ใช่สิหกโมงครึ่งสิทุกวันนี้
ตั้งร้านอยู่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งนะพี่อ้อยขอเวลาตั้งร้านด้วยนะคะ
<laughs> ลูกค้าเข้าตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยนะครับปิดอีกทีก็นู่นเลยนะครับหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
ช่วงเปิดเรียนก็จะประมาณนี้นะคะ
ก็จะขยับมาเปิดเช้าขึ้น
อันไหนคะ ยาเย็นแก้วหนึ่ง จ้า
แก้วเลย แก้วนี้หอมกว่าเพื่อนเลยพี่วัน
ชาเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับสีเขียวๆ
มีแซงคิวได้นะคะ ลูกค้าจะมาอีกสิบห้านาที
อ๋อ นัดเวลาไว้แล้วใช่ไหม
มาเวลาเวลา มาก่อนนี้พี่อ้อยหาเลย
<laughs> มีนะผมเจออยู่ โทรเสร็จปุ๊บมาปั๊บเลย ปั่นพี่อ้อยหรือเปล่า <laughs> ชาเย็น
ระวังนะป๊อป เราจะ คว่ำน้ำพี่อ้อย
ลืมดูว่ามีช้อนอยู่ใกล้ๆสะกิดเลยอุปกรณ์
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
เสียวาบเลย
เพราะไอ้มีคนโทรมาสั่งไว้ นี่ผมไม่ได้แล้วอยู่เลย
ว่าเห็นก็เจ้าอยู่
ขอบคุณค่ะ
นี่ผมยืนรับวิตามินบีอยู่คนเดียวเลยนะพี่อ้อย
ท่อนล่างไปหมดแล้วนะคะตากล้องตอนนี้
นี่เรายืนอยู่กลางแดดกันนะครับ พี่อ้อยคงจะเย็นเนาะอยู่ข้างในอะเนาะ
สบายค่ะท่านสบายมาก
ดูสิทุกคน เนี่ยแดดแล้วนะครับเดี๋ยว ไม่เป็นไรผมรับวิตามินยามเช้าๆพี่อ้อย สุขภาพผิวจะได้ดีนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ออยเตรียมเก้าอี้ให้นอนอาบ
โอ้โห ตาตั้งกันเลยพี่อ้อยกลิ่นหอมมาก กาแฟสดทีไรนี่ อื้อหือ
หอมไก่ค่ะ
ผมยืนอยู่นี่นะครับ เครื่องอยู่นู่นนะกลิ่นลอยมาถึงนี่เลย
ลม ลมไปฝั่งนั้นค่ะ
โอ้โห โอ้ยหอมหอม หอมจริงต้องพูดเลยแหละ <laughs> วันนี้เสียงก็อาจจะบูบี้นิดนึงนะครับ หน้ากากสองชั้นเหมือนเดิม
หนึ่งสอง
จะเป็นลมตอนไหนก็ไม่รู้หายใจไม่ออก
สาม
<laughs> โอ้หอมหอมหอมทะลุแมสเลยพี่อ้อยแก้วนี้
สักแก้วไหมคะ
ทำไมหอมกว่าเพื่อนนะพี่อ้อยอันนี้เมนูอะไร
คาปูชิโน่ค่ะตัวนี้
อืม
คาปูเย็น
หอมอ่ะ ลาเต้ยังไม่แบบขนาดนี้นะ พี่อ้อย
มันก็กาแฟตัวเดียวกัน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมคิดไปเองหรือเปล่า
คิดไปเอง
แต่รู้สึกว่านี่แก้วนี้หอมมากเลยนะครับ
สงสัยตากล้องจะอยากกินกาแฟแล้วนะคะ
อืม ชามะนาว เอางวดนี้พี่อ้อยไม่มีลูกมะนาวแปะเหรอ อ๋ออยู่ด้านนู้น นึกว่าลืม ต้องช่วยพี่อ้อยทักหน่อยนะ แล้วแกลืมแกลืมแล้วแกก็จะทักว่าตากล้องไม่บอกเลยนะ นี่ แบบจุ่มนี้น่ากินจริงๆนะฮะ ดูเป็นเนื้อเดียวกันดี ชามะนาว ถ้าบอกราคาแล้วจะตกใจนะครับนี่คือยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ ว้าวกันเลย อันนี้เป็นอะไรพี่อ้อย
โกโก้เย็น
โกโก้เย็น สี ดุๆเลยนะครับ
ทำช้าๆแกล้งตากล้อง จะได้ร้อนนานๆนะเห็นชอบวิตามิน
<laughs> อืม สวยงาม น่ากินมากทุกแก้วเลย เมนูกาแฟสดนั้นจะเป็นสามสิบบาทนะครับ กาแฟสดเย็นราคาประหยัดประหยัดเลยนะครับ
คาปูชิโน่นะคะขาดไม่ได้ฟองนม
ข้ามมาแก้วนี้นะฮะ
กลัวพี่อ้อย
ชามะนาวไม่เกี่ยวนะครับ
กลัวพี่อ้อยใส่ชามะนาว
ห้ามใส่ฟองนมชามะนาวนะครับ <laughs> พี่อ้อยว่าเคยลืมโอ้โหได้ทำให้ใหม่เลย <laughs> ชงเพลินตัวเองก็เพลินเองด้วยนะฮะ ครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็ร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
โอ้มาพอดี
โอ้ทำเสร็จพอดีเลย
เอามาถือกัน
หามารับได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใครเปิดไว้เนี่ย
มีสะดุ้ง ตกใจเครื่องปั่นตัวเอง
โอ้ตายผู้ใดเปิดไว้
พี่อ้อยทำอยู่คนเดียว
<laughs>